ในเรื่องของ อักษรฝนแสนหาที่มาที่แท้จริงนั้น ตรงนี้ต้องฝากไปถึง อาจารย์พ่อสมเจตวิมลเกษมเนาะ ที่เคยให้เล่มอักษร ฝนแสนหามานั้น ต้องขอตอบอาจารย์พ่อว่า อักฝนแสนหาที่แท้จริงนั้นหมายถึง ศรพลายวาดศรพรหมมาสตร์ ที่สามารถ ยิงขึ้นไปหนึ่งดอก แตกออกไปนับแสน นั่นคือพระธรรมคำเทศนา ของเราองค์พระบรมศาสดาทั้งหลาย นั่นแหละเขาเรียกศรพลายวาดและศรพรหมมาสตร์ ที่เรียกกันว่า ฝนแสนหา ที่อาจารย์พ่อเรียบเรียงมานั้น เป็นภาษาล้านนา นั้นเป็นเพียงรหัส ทางการทหารเท่านั้น ซึ่งเรื่องความลับของอักษรฝนแสนหาเนี่ย เราผู้บำเพ็ญทั้งหลาย กว่าที่จะ ช่วยเวเนสัตว์ทั้งหลายได้ หลายๆคนโดนหลายๆองค์โดนทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็ถูกกลด่ามาเยอะแยะมากมาย กว่าจะได้มาซึ่งความรักที่แท้จริง ที่พูดว่ารักเน้นๆรักล้วนๆอย่ากวนนะ ที่คำตรัสขององค์ มหาบุรุษองค์ที่ถาม ปากติดกันขนาดนั้นกันอะไร กัลยาณมิตรตา กัญญาที่แปลว่าเรือเรือธรรม นาวาธรรมซึ่งตรงนี้ก็ประทานมาแล้วซึ่ง ว่าน นาวาธรรมหรือว่าว่านหนุมานประสานกาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับ คนนี้ยังไงก็ แสดงให้เห็นหมดแล้ว นิลพัทก็ปรากฏแล้ว สุขีพก็ปรากฏแล้ว องคตก็ปรากฏแล้ว หนุมานก็ปรากฏแล้ว นางสวาหะก็ปรากฏแล้ว ชมพูพานก็ปรากฏแล้ว ดังนั้น ก็ นาวาธรรม ที่ได้รับป้องกันมาจาก สัญลักษณ์นี้ วัตถุนี้ที่เป็นว่านหนุมานประสานกายก็ อยู่ที่นี่แล้ว แม้ว่าตอนนี้จะ ทุนทรัพย์อะไรต่างๆที่จะทำเอกสารต่างๆสื่อต่างๆยังขาดแคลน แต่ก็ ต้องพูดเรื่องได้นะ ได้สายสิญจน์ อันประเสริฐ จีวร